เบาที่สุดของวันนี้คือ เรื่องของ ยานนิกนุสบอม <laughs> มีคนถามหาว่าทำไมรอบที่ทำไมถึงยานิกนุสบอมเนี่ยถึงได้มาเป็น ตัวผู้เล่นใหม่ให้กับ สุโขทัยนะครับก็ไลฟ์ที่แล้วมีคนถามหาอยู่ผมก็เลยได้เลิกวันนี้ไปถามเอเจนต์เข้ามานะครับเอเจนต์ของนุสบอมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมถึงเลือกสุโขทัยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยจริงๆแล้วยานิกนุสบอมไม่ได้ มีแค่สุโขทัยทีมเดียวที่ยื่นข้อเสนอไปนะครับเขาบอกว่ามีอีกทีมหนึ่งคือ BG BG <laughs> จะเอาให้หมดเลย <laughs> BG ก็อยากได้นะครับแต่วันนี้ BG เปิดตัวไอ้เซนเตอร์มอนเตเนโกรนะถ้ากูอย่างน้อยกูว่าจำประเทศมันถูกไอ้เหี้ย แต่กูจำชื่อไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเขาบอกว่านุสบอมเนี่ยได้รับข้อเสนอจากประมาณ 2-3 ทีมในไทยลีกนะครับแล้วก็แต่ว่าทำไมถึงเลือกสุโขทัยอันดับแรกเลยเนี่ย นุสบอมอายุ 21 การที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย เงื่อนไขมันคือต้องลงสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าไปทีมใหญ่กว่านี้โอกาสในการลงมันจะน้อยนะครับ เงินเดือนใกล้เคียงกันนะครับเงินเดือนอาจจะมากกว่านิดหน่อยเวทและน้ำหนักแล้วใกล้เคียงกันนะครับหมายถึงว่าสุโขทัยจะจ่ายอ่ะผมตีแบบเอางงๆแล้วกันนะเอาแบบง่ายๆเลยสุโขทัยจะจ่าย100,000 บีจีจะจ่าย 150,000สำหรับคนอย่างเรามันไม่ใกล้เคียงหรอก 50,000 อ่ะแต่สำหรับนักฟุตบอลผมว่ามันมองภาพได้ว่าไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินเยอะแต่ว่าได้ลงน้อยมันเหนื่อยในการที่จะ ต้องไต่เลเวลเขาบอกว่าอย่างนี้ สุโขทัยการันตีเรื่องตำแหน่งในการลงเล่นด้วย1นะ2ก็คือแผนที่สุโขทัยเตรียมไว้คือโค้ชโดเนี่ยปีนี้โค้ชโดไปคุยกับนุสบอมเอง ได้คุยกับนุสบอมเองแล้วก็ บอกเลยว่า แนะนำนุสบอมแบบให้เห็นภาพคือถ้าอยู่อยากจะอยู่ในสารระบบทีมชาติอยู่ต้องได้ลงเล่นพออยู่ได้ลงเล่นเนี่ยทีมเกรดประมาณไอเนี่ยเกรดประมาณสุโขทัยเนี่ย พร้อมสำหรับการให้ลงเล่น ปีนี้อายุ 21 เพราะฉะนั้นอยู่ในข่ายซีเกม ถ้า ลงเล่นสม่ำเสมอปลายปีนี้อาจจะมีชื่อยานิกนุสบอมกลับมาติดทีมชาติชุดซีเกมก็ได้แล้วมันจะทำเป็นให้เป็นใบเบิกทางในการที่จะ move ไปที่ที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยยานิกนุสบอมเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคกับเงื่อนไขและ ข้อตกลงต่างๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกสุโขทัยครับต่อไปครับ ข่าวตลาดต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ผมถามเข้ามาแล้วนะครับเรื่องของเคนพิชานี่เป็นไง เขาเปิดตัวยังวะเดี๋ยวเปิดตัวแล้วกูหาตกข่าวอีกสัตว์กูพยายามไล่ดูแล้วนะ <laughs> ไม่มี พิชาอุทาเนี่ยได้ทีมแล้วนะครับเขาบอกวันจันทร์จะเปิดตัว นะครับได้ทีมใหม่แล้วนะครับก็ เท่าที่ทราบมาเนี่ยตอนนี้สำหรับเคนพิชาเนี่ย ได้ตกลงกับสโมสรผมถามเขาว่าเป็นภาคเหนือหรือเปล่าภาคเหนือคือบ้านเกิดหรือเปล่าลำพูนหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ลำพูนไม่มีเงินเซ็นเคนพิชาครับตอนนี้ ลำพูนนี่ลดเลเวลลดขนาดทีมลงเยอะมากนะครับตัวที่ยังอยู่ก็ถูกลดเงินเดือนนะครับลำพูนเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่เคนพิชาแพงเกินไปสำหรับลำพูนครับ ผมก็เลยตะล่อมตะล่อมถามเขาบอกพี่เดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดตัวแล้ววันจันทร์ไม่เปิดตัวกูซวยอีกไอ้สัสเดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดตัวแล้วนะครับ เป็นทีมเขาบอกว่าเป็นทีมที่ห่างจากกรุงเทพประมาณ2ชั่วโมง เป็นทีม ก่อนลงใต้ เพราะฉะนั้นผมสโคปให้ได้2ทีม ตอนแรกผมจะเช็คกับลาดลีแหละแต่ว่าผมติดงานวันนี้ผมเลยเช็คไม่ได้นะครับเช็คไม่ทัน ผมก็เลยให้แฟนบอลไปตัดสินกันเองแล้วกันก็มี2ทีมที่แม่งอยู่แบบใกล้ๆกรุงเทพไม่ห่างกรุงเทพเท่าไหร่ ก็คือราชบุรีกับประจวบ ประจวบเนี่ยห่างจากกรุงเทพ2ชั่วโมงเหรอไม่5ไอสัตว์ คุยมึงบอกกูเฮียอะไรฮะ2ชั่วโมงแต่มันมีโอกาสไปประจวบนะผมก็เดาว่ามันมีโอกาสไปประจวบเหมือนกันเพราะว่าประจวบเงินถึง ผมไม่แน่ใจว่าเขา confirm ไปหรือยังหมายถึงว่าประจวบลงข่าวไปแล้วเพราะว่าผมยังเช็คไล่เช็คเลยยังไม่มีเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ย ก็มี2ทีมที่อยู่ในข่ายคือราชลีกับประจวบแต่ราชลีเนี่ยโอกาสเป็นไปได้แล้วเพราะว่ากันธนวัฒน์ โน้ตจักรพันธ์ตาหน้ามันอยู่กันครบไง มันจะเป็น3ตัวหลักที่อยู่กันครบเคนพิชาจะย้ายไปนั่งเป็นตัวสำรองมันคงไม่ใช่เรื่อง ลดสเกลไม่ใช่ลดสเกลย้ายทีมบางทีมันต้องไปเป็นตัวจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่กล้าฟันธงครับแต่เดาว่าประจวบแน่นอนเฮ้ยเมืองกาญก็มีโอกาสนะ เมืองกาญก็2ชั่วโมงนะขึ้น M15 ไปเนี่ย เมืองกาญก็มีโอกาสนะแต่เมืองกาญท่านประธานเขาไม่โพสต์เลยอ่ะไม่โพสต์เกี่ยวกับเคนพิชาเลยอะไรเงี้ย ท่านประธานเขาจะไปโพสต์คนโน้นคนนี้อะไรท่าน คือเมืองกาญเนี่ยไม่ต้องไปถามหาข่าววงในหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็พูดเองเขาคันปากท่านประธานอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดาได้เลยว่ามันประมาณเนี้ยลาดลีอาจจะยากหน่อยแต่พลังการกับประจวบมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็รอดูแล้วกันสำหรับเคนพิชาอุทานะครับว่าจะได้ไป ทางด้านของทีมไหนแต่ไม่น่าจะไปประมาณนี้แหละนะครับ แล้วผิดไปชลบุรีทำไงเนี่ยโอ้โหชิบหายเลยครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันสำหรับอนาคตของเคนพิชาผมอัปเดตมาให้แล้วนะครับก็เท่ากับว่าถ้าอัปเดตกันตอนนี้ก็คือได้ทีมแล้วนะครับแต่ยังไม่รู้ทีมไหนก็ทีมประมาณนี้แหละทีมไซส์ไทยลีกนี่แหละนะครับไม่ได้ลงไปเล่นที2หรือทีมอื่นๆนะครับต่อมาก็คือ BG เปิดตัววันนี้เนี่ย BG เปิดตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟมอนเตเนโกรนะครับกองหลังชาวมอนเตเนโกรนะครับมาเป็นกำลังสำคัญทรงหน้าตาเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะตุนเยส หน้าตาดุดัน ระวังเล่นแบบ นิก้าซานโดคาเซ่หน้าตาดุดันเล่นแบบแหม มีใครอีกอะคริสยองโกมิสหน้าตาดุดันเล่นแบบแหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ รอติดตามแล้วกันฟอร์มของเขานะครับมิลอสดารินซิชนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าในระบบหลัง3จะเป็นยังไงนะครับ วันนั้นผมบอกไปยังว่าชนภัทร บัวพันธ์น่าจะไประยอง FC ผมบอกไปยังวะ ผมจำไม่ได้ว่าบอกไปหรือยัง <laughs> ชนภัทรบัวพันธ์น่าจะไประยองนะแต่เดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนผมน่าจะนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้คือข่าวผมมันไม่ค่อยแม่นนะครับเอาเป็นน่าจะแล้วกันนะครับ ผมก็เลยบอกว่าน่าจะปล่อยชนภัทรออกไปด้วยนะครับไม่น่าจะเก็บไว้นะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังมาเหมือนจะปล่อยออกไปให้กับทางด้านของระยอง FC ยืมตัวนะครับนันตู่วิเคราะห์ตัว BG หน่อยได้ไหมครับมีความเห็นยังไงบ้างยังไม่เห็นฟอร์มการเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวผมลอง search เผื่อจะเจอใน YouTube อ่ะมิลอสดารินสิตนะครับนี่ครับ นะหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ อายุ 26 โอ้ใช้ได้อยู่นะลงเล่นในลีกอินเดีย อินเดียนซูเปอร์ลีกนะครับผม น่าจะติดทำโรตีมาเหมือนกัน <laughs> เนี่ยทีไอ้เฮียนี่มึงไม่ล้อมาอะไรเฮียมาจากลีกอินเดียครับมาจากทีมอะไรวะเนี่ย เคเรล่าบาสเตอร์นะครับผม เคราล่าบาสเตอร์นะครับอันนี้นี่ก็ทีมหัวควยไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ลงเล่นไป21เกม1ประตู มีใบแดง1ใบแต่เป็นเหลือง2นะครับไม่เคยโดนใบแดงเลย ตำแหน่งเล่นได้แบ็กซ้ายตรงกลาง สถิติประมาณนี้ต้องดู full status ว่ะ ดู full status ก่อนหน้าเนี่ย เล่นอยู่กับ Meridian Bet อะไรวะชื่อลีกเหี้ย ชื่อลีกแม่งเหี้ยโคตรเว็บพนันในสัตว์ <laughs> เฮ้ยเคยเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะแต่เล่นรอบ qualify นะ2นัดนะครับ ดีกรีถือว่าใช้ได้ดีกรีถือว่าใช้ได้แต่ว่าไม่รู้จะ ต้านทานพลังของบุรีรัมย์ได้หรือเปล่านะครับผมว่าดีกรีใช้ได้สูงด้วยนะครับ สูง195สูงกว่าผมอีก ผมว่าทรงได้อยู่ทรงแบบรูปร่างดีเลยนะครับแต่ว่าผมจะบอกงี้ว่า ผมไม่ได้แอนตี้เรื่องการเซ็นนักเตะจากยุโรปนะแต่ผมจะบอกก่อนว่า นักเตะจากยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศผมไม่รู้ว่าดารินซิชเล่นที่อินเดียเนี่ยแม่งเจอแดดแบบบ้านเราหรือเปล่าเวลาแม่งร้อนแม่งร้อนตับแตกเลย เวลาแม่งหนาวแม่งไม่รู้ว่ารู้สึกว่าหนาวแม่งก็ยังร้อนอยู่ดีแต่แค่ร้อนน้อยลง เวลาฝนตกก็ชิบหายเหมือนกัน คือเราผมก็จะบอกว่า นักเตะส่วนใหญ่ที่มาจากยุโรปอะส่วนใหญ่แล้วกันนะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าก็ยังมีอย่างคาซิชยังมีปีเตอร์ชูสที่มันพอเล่นได้ว่ะเอมิลโรบักอะไรเงี้ยมันพอเล่นได้อะไรเงี้ย แต่อย่างแบบพวกกองหลังอะ เมื่อก่อนก็จะมีแบบบางตัวที่มาจากยุโรปเล่นไม่ได้แต่ว่า ก็ไม่ได้ปรามาสส่วนใหญ่จะเล่นไม่ได้แต่ส่วนที่เล่นได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูในระยะยาวแล้วกันว่าจะยังไงนะครับ ผมว่าทรงประมาณนี้แหละได้อยู่คือต้องรอเห็นเล่นจริงๆก่อนเพราะว่าบางทีเราก็ดูฟอร์มเนี่ย เราดูจาก สเกลจากตัวหนังสือนะ มันแบบบอกไม่ได้อะว่าแม่งเก่งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูจากตัวเลขมันต้องเห็นภาพการเล่นจริงๆอะว่าแม่งเล่นได้หรือเปล่านะครับ เราให้ดูตรงนี้อย่างเซดีนเปรียบเทียบกับเซดีนเนี่ยอันนี้คือเซดีนนะเซดีน NDIA เห็นแล้วอายุ27 0 200ทีมชาติเป็นชาวไนเจอร์โน่นนี่นะทรงประมาณนี้ ดูข้อมูลทั้งหมด full database ก่อน full status นะครับ เซดีนเนี่ย full status ก็คือ เล่นในเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมดูให้มันต้องกดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ๋อนี่คืออาเซียนเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูให้ฤดูกาลเก่าๆว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็ได้ลงบ้างนะฤดูกาลที่แล้วมาเลข2ลงไป6เกมเจ็บซะยาวเลยนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่เล่นอยู่ที่ลีกา2โปรตุเกสก็เล่นเนี่ยเล่น19นัดก็ถือว่าโอเคสำหรับเซดีน เวสคูล่าลีกานี่มันลีกเคียลีกสมัครเล่นวะเนี่ยไอ้สัส ลีกระดับไหนวะเนี่ย โอ้โห ฟินแลนด์อ๋อลีกฟินแลนด์โอเคนะ คือเราก็เห็นว่ามันก็ไปเล่นลีกฟินแลนด์19เกมอ่ะเฮ้ยมันใช้ได้อยู่นะก็ถือว่าเป็นตัวแบบเกือบหลักแล้วกันลงบ่อยอ่ะลงบ่อยแต่เราก็ไม่รู้ว่า พอแม่งเล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงอันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองได้แค่จากตัวเลขอ่ะเราคิดว่าดีมันอาจจะดีก็ได้แต่มันต้องไปดูเล่นจริงๆเล่นจริงๆจังไรเยอะแยะไอ้สัตว์เล่นดีๆคิดว่าเล่นดีๆเนี่ย สุมาณัฐจะหวนคืนลีกยุโรปจริงไหมผมฟังมาสุมาณัฐน่าจะเจ็บยาวเกินครึ่งปีครับ นี่เป็นเหตุทำให้บุรีรัมย์เร่งเสริมตัวครับ สุพนัทน่าจะหายไม่ทันตอนเนี้ย สุพนัทเนี่ยคุณจะได้เห็นตามอีเวนต์เลยครับเขาจะออกอีเวนต์แล้ว เพราะว่าเลกแรกเนี่ยถ้ายังอาการไม่ดีขึ้นเขาจะไม่ส่งชื่อครับ น่าจะครึ่งปีครับน่าจะได้เห็นสุพนัทนี่ผมฟังมาจากคนรู้จักสุพนัทนะครับเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าน่าจะพักยาวจนถึงประมาณเลก2ของซีซั่นหน้าเลยนะครับตอนนี้คุณจะเห็นสุพนัทไปเล่นFC ออนไลน์กับริโอเฟอร์ดินานด์มาแล้วนะครับคุณอาจจะได้เห็นสุพนัทในอีเวนต์อื่นๆอีกหลังจากนี้ครับ ต่อเนื่องกับเรื่องตลาดเลยแล้วกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ โควต้าไทยลีกเปลี่ยนทีมนะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวต่างชาติเยอะขึ้น โควต้าไทยลีกปีนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวต่างชาติเยอะขึ้นมันมีนักบอลอยู่2ประเภท ประเภทแรกคือใช้เอเจนต์ ใช้เอเจนต์เนี่ยกับอีกประเภทหนึ่งคือ ไม่ใช้เอเจนต์ประเภทที่แบบคุยเอง คุยเองอะไรยังไงเองนะครับทำไมฟุตบอลมันมีอย่างนี้ตอนนี้สถานการณ์ของฟุตบอลไทยลีกมันเปลี่ยนนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่คุณตัวไทยยังไงก็มีทีมเพราะว่า ตัวไทยเนี่ย ยังไงก็ต้อง keep เอาไว้เพราะโควต้ามันเยอะกว่าตัวต่างชาติเดี๋ยวคุณก็จะมีทีมเล็กทีมใหญ่เกิดขึ้นนะครับ นักเตะในไทยมีอยู่2แบบแบบแรกคือมีเอเจนต์นะครับแบบทั่วๆไปนี่แหละเดี๋ยวนี้เขามีเอเจนต์กันเกือบ 90% แล้วนะครับอีก 10% คือไม่มีเอเจนต์ไม่มีเอเจนต์หมายความว่า ไม่ยอมให้มีคนดูแลก็ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองไม่ว่าจะทั้งการ เซ็นสัญญาการเจรจาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับพอไม่มีเอเจนต์เนี่ยมีเอเจนต์เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ของทีมนักบอลที่มีเอเจนต์เนี่ยค่อนข้างสบายใจได้หน่อยก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องถูกลดเงินเดือนหรือย้ายทีมอะไรเงี้ย กับนักฟุตบอลที่ตอนนี้ไม่มีเอเจนต์เนี่ยอันนี้ลำบากเดี๋ยวผมเท้าความถึงตัวที่มีเอเจนต์ก่อนเวลามีย้ายทีมเกิดขึ้นเนี่ยเอเจนต์จะวิ่งเข้าไปคุยให้ เอเจนต์จะอ่ะพี่สมมติว่ารู้ว่าจะหมดสัญญากับทีมนี้ผมยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันอ่ะผมกฤษณะพยุงเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับ ห้วยอีแตน FC ห้วยอีแตน FC บอกโอ้โหค่าเหนื่อยกฤษณะแพงจังวะไม่ไหววะแม่งทีมกูกำลังจะแย่ เอ้ยปีนี้ไม่ต่อสัญญากฤษณะแล้วกัน ในขณะที่ผมมีเอเจนต์ผมก็บอกเอเจนต์ผมว่าพี่เขาจะไม่ต่อสัญญาผมว่าพี่หาทีมให้หน่อยได้เปล่าอ่ะผมกฤษณะเนี่ยผมก็มาดูดีกรีของผมว่าผมมีดีกรีบ้างเล่นไทยลีก2ไทยลีก3หรืออะไรเงี้ยกี่แมตช์อะไรเงี้ยเขาก็หาทีมที่เหมาะสม ไปโปะเอาไว้อ่ะสนใจทีมคนนี้หรือเปล่าสมมุติว่าผมเป็นกองหน้าที่ยิงได้15ประตู แต่ทีมบอกว่าขอลดเงินเดือนทีมหนองอีหอยเนี่ยไอหนองอีแต้มเนี่ยบอกขอลดเงินเดือน ก็ลดเงินเดือนปุ๊บผมไม่พอใจหาทีมใหม่ให้หน่อยหมดสัญญาแล้วอาจจะหมดสัญญาพอดีขอลดเงินเดือนจะต่อสัญญาลดเงินเดือนก็หาทีมใหม่ให้หน่อยปรากฏว่าเอเจนต์ก็ไปหาทีมที่เขาอยากได้แล้วก็เงินเดือนเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเกิดขึ้นได้อันนี้คือค่อนข้างที่จะ flow หน่อยไม่ต้องมานั่งลำบากในช่วงเวลานี้นะครับ ยันตะเบส FC ยันตะเบส FC ยันตะเบส FC นะครับโอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับกันผมคือคนเดียวกันกฤษณะ เคยอยู่ยันตะเบส FC อะไรวะ อยู่ยันตะเบส FC เนี่ยยันตะเบสบอกว่าไม่เอาแล้ว หมดสัญญาพอเลย ไม่ไหวยันตะเบส FC บอกไม่ไหว คุยกันไม่รู้เรื่องเงินเดือนแพง ไม่ต่อสัญญา ผมในฐานะที่ผมไม่มีเอเจนต์พอหมดสัญญาปุ๊บผมต้องหาทีมเองแทนที่ผมจะได้เอาเวลาไปฟิตร่างกายทำ weight training ทำร่างกายให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ผมต้องโทรไปหาคนนั้นคนนี้เพื่อติดต่อในการที่จะหาทีมซึ่งไม่ได้เนี่ยชิบหายแน่ๆไม่ได้นี่ชิบหายพอไม่ได้นี่ชิบหายแน่ปุ๊บสมาธิหรือจิตใจผมก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันมีนักฟุตบอลบางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่มี พอเลือกที่จะไม่มีเนี่ยปีนี้มันเดือดร้อนปีอื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเข้าข้างระบบเอเจนต์นะคุณลองคิดดูก็ได้ว่าสมมติคุณเงินเดือน 100,000 บาท มีค่าเซ็นอีกสักประมาณ 300,000 อ่ะ เอเจนต์เขาเข้ามาเขาขอประมาณสัก 20% 20% คือ 300,000 คือ 10% ของ 300,000 คือ 30,000 ถูกป่ะ 20% ก็คือ 60,000 60,000 เขาขอ 60,000 บาท คุณได้ไป 240,000 ขอส่วนแบ่งในการเจรจาให้แบบเนี้ยเสียน้อยเสียยาก แต่เสียมากมักจะเสียไปเลย เราจะได้เห็นหลายคนปีนี้ถ้าคุณสังเกตนะ มันจะได้เห็นหลายคนว่าชิบหายกันตอนที่แม่งไม่มีเอเจนต์นี่แหละไอตัวมีเอเจนต์ก็เกือบชิบหายเหมือนกันน่าจะชิบหายอยู่แต่ว่าไม่มีเอเจนต์แม่งหนักกว่ามีเอเจนต์เยอะนะครับ ก็ ลองดูว่าทรงนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากเอาไว้แล้วกันผมว่า นักบอลควรจะต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองมีหน้าที่เล่นฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเมื่อคืนมีคนโทรมาฝากบอกว่าฝากให้หน่อยผมบอกว่าผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้อะไรด้วยนอกเหนือจากไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยผมต้องเอาตัวเองไปเสียเวลาในการเจรจาผมมีเวลาในการทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยครับสำหรับการทำงานนะครับผมไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าผมไปยุ่ง เวลาผมไปยุ่งเนี่ยไม่ได้ ก็ด่าผม พูดกับผมไม่ดีโน่นนี่นั่นถ้าได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นคนช่วยเหลือผมก็เอาละครับแล้วแต่คนอย่างนั้นเลยผมก็ไม่ยุ่งดีกว่านะครับผม